สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณปภัช ไทยศิริค่ะ สาธารณสุขอำเภอบ้านเหลื่อมค่ะ วันนี้มาเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนโคราชนะคะ มาร่วมกันนับคาร์บค่ะ คาร์บคือข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ วันนี้คุณรู้คาร์บของคุณหรือยังคะ ถ้าคุณยังไม่รู้นะคะ คุณสามารถไปที่รพสตใกล้บ้าน หรือสถานีอนามัยใกล้บ้านนะคะ เพื่อให้คุณหมอหรืออสมที่เป็นเชี่ยวชาญในเรื่องของการนับคาร์บ เช็คคาร์บให้คุณค่ะ เมื่อคุณรู้คาร์บของคุณแล้วนะคะ คุณก็มาเริ่มดูแลสุขภาพเลยค่ะ คนไหนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ สามารถที่จะนับคาร์บพร้อมกับเรื่องของการทำ ไอ เอฟ นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คุณกลายเป็นผู้ป่วยเบาหวานหรือความดันค่ะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ป่วยเบาหวานหรือความดันแล้วนะคะ ที่รพสตทุกแห่งนะคะ เรามีศูนย์ที่จะให้ความรู้เรื่องของโรค เอ็น ซี ดี โรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ ให้กับคุณนะคะ เสร็จแล้วคุณก็นำความรู้ที่ได้นะคะ จากโรงเรียนเบาหวานของเราเนี่ยค่ะ ไปลดดูแลสุขภาพของตนเองค่ะ เพื่อที่จะทำให้คนไทยนะคะ ห่างไกลจากโรค เอ็น ซี ดี นะคะ แล้วอย่าลืมนะคะสำคัญที่สุดเลยนะคะ อย่าลืมไปติดตามเพจผู้ว่าพานับคาร์บของจังหวัดนครราชสีมานะคะ ท่านก็จะได้ไปแชร์ไปดูนะคะว่าเพื่อนของเราเขาประสบผลสำเร็จในการนับคาร์บอย่างไรนะคะ แล้วก็ทำให้สุขภาพดีลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะ แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจของประเทศของเราดียิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ